เจ้าเฮ้ยเจ้า ฟังต่อเมโตเมืองโมกุมดุงเมืองเมื่อเดือน 8 ยามเมื่อเปิ้นแม่โกดเกตนำดองกว่าได้ติดตามเมืองไทยนอวัน เฮาสองกุนได้กว่าเฮ็ดได้ใบไข่สั้นเม็ดเพิก เฮาสองกุนกว่าโจกันเลิกภูเขาอันเจ้าได้ตึงเขากาบสัง คือมันเปิ้นเตียวกายฝ่ายดินตา ไฟหันปอเจอ
ก็จับเอา
หน้าบัดแล้วมันนี่ใจได้ตี้เลิกใส่ห้องบทเก่าก็แจดนานการตันดูก่อนเนอวัน ต้องดูโคตานใส่บ้านบ้านได้เบามีตีเสา สองหนอเจ้าปี้น้องกวยนกขาบของตัน อันนี้มันมีหลายนัยยะ นัยยะฟ้าการเลี้ยงหื้อมีซ้ำ ลำจากนี้ไปแล้ว เตือนี้ใจไผ่บัดเบาไผ่ไล่ เตือนี้ใจไกลหน้าโคตันเบาไกลเป่า เตือนี้ใจนี่เน็ตดอกโบมาไว้ ใจเด็ดนี่เน็ตเอาตุ่นดอกไม้แดกกลางหน้าบูชา เตือนี้ใจนี่สู้มาเดี๋ยวปิ้นเฮาแดกกองไป คือมันจับใจใบกูขอได้เหมือนหอโตเมตีกลางกาดเมืองไฮ
อันนี้ล่ะ
หน้าบัดเลววันนี้เตือนี้ใจได้ตี้ไพมือน้อมบูชาตุนดอก โปออกเมออกไหลปิ้นเก่าได้เดินสร้างเตไก เฮาไกวปรุงจิตใจใบใบใบ จนกันโนมนอบ หน้าบัดเลววันนี้เตือนี้ใจได้ตี้โคบเข่าไหวโนบน้อมได้ยอยืนหาทาน้องวัน ฟังต่อเมื่อเตียวเสียนผู้พังผู้พาได้พร้อมลำเต้นตุนดอก เข้าตอกพร้อมได้เบายาเต้นใจ สปาทานไลปอได้มีเขาหากแดนเมธา โนดบอกข่อยจ้างลองมาขับบุญโคตาน เตือนี้ข่อยได้ตี้วางดูเดี่ยวตั้งมนต์ได้โคบเขา อันว่าจีวาลาฝ่าฝืนเก่า คำก่อนข่อยลูกน้อยก็โยไหวเตไก ป้อได้เมเขานี่เหมือนนังสักขึ้นเหมือนนังไหลเอาตุนแน่โตไหลแหนตานนังเก่า สัพพะสังก็เบามูลเศร้าตึงซ้ำแต่วันหน้าก็ยังเลือเลืองใส ตานก็มาเปลี่ยนจิตใจตึงมาแตดตึงเกเนเสเนตเสียงเสซ้ำแต่มานาสาเฮา หน้าบัดแนวบัดนี้อันว่าอกุสลังยังภะกะเจตนา ยังอกุสลังยังภะกะเจตนา ตามหลังพระสัตถาเจ้าในมาได้ตามไต ยังมีสังขาราติจีวาลังตานก็เนไฟแล้วได้เนหูสืบมา ยังโภกาอโภกาจึงตีไหลตามหลังกันมา จึงตีได้ปิ้นบุญวิเศษ เตอนี้ใจมาเตเตดอู่ปี้น้องดักกุนเฒ่าแต่งตาน ป้อได้เมนี่เหมือนนางพญาวิเศษนอนได้ยอตานได้เบาขาด เหมือนนางป้อได้เมกอดหน้าไหลอาจดูเวงแก้วสาบัน ก็จักนำเอาตุนแน่โตขึ้นคงบุญแจ้นเตด เตอนี้ข่อยปล่อยเตเตดอู่ปี้น้องได้ตามเตเดินอ่อนดูก่อนเนอวัน ต้องดูป้อได้เมหน้าใจก็แปงจิตใจห่างเห็นว่าได้เดินดี ถึงเมื่อสามกายสี่เถินเสแล้วได้มาอุ่นโคตาน ต้องดูไฟก็ใจก็มีใจศรัทธาปิ้นเก่า พร้อมลูกเต้าได้มีหนุ่มสายา เขาก็มาเด่นดาวฝ่าสามพื้นและกับบาท มีตังปาดสีกิ้วมัดดงและแก้มผ่าดอกเก้า มีตังเฮกาขาวได้อยู่ตามเมหอ มีตังหอบ่อแก้วตีนน้อยได้เข้าใจมาขาย หน้าบัดแนววันนี้มีตังแคบปาตั้งได้แซวซุนเศร้าไข่ ผ้าแก้มมิ่นได้หันอยู่ดงดี แสบดงดีในกายกอมปะคุมบัง มีตังผ้าเจ็ดหน้าได้ตำตนแซวซุน เอาตำใบได้พลับแจ้งเผยดุงถอ พลับเย็นหย่อมีพร้อมปิ้นกาขายใบได้ ของเกิดดีเมืองไตได้หาปุ้นนั้นนำกานั้นได้ผาเสริฐดินเดียว ป้อได้เมก็มาแป้งตึงฝา ขึ้นแป้งตึงฝาฟื้นเขียวยอมคัง บ่มาตุนหลอกพร้อมได้ขึ้นได้เบายาเต็มใจ ได้มาเพ่งจิตใจนี่ตุน ขึ้นแด่พร้อมฝูงจุมตุนหลอก เตอนี้ใครยอศอกก้อมเป้งหน้าได้ตกแต่งแดนตาน เตอนี้เอาตุนโตห่างแหนลาได้ยกออก เตอนี้ใจมาไขบอกเจ้าปี้น้องได้ตั้งยานเบามี ป้อได้มีก็เอาตุนโต ลางพ่องนี่แขนศอกเป่าได้ตึงต่างปัดปินมวยมัน เด่นเดกุนเฒ่าดูเจิงดินได้หลายเพศภาษา ตามในโลกภาษานี่ป้อได้มีได้ฮับซ้อมนดิน ลางพ่องสีติ่งหุ่มลูกเป่าได้แก้มปีเล่าวอน กันว่าวันขึ้นแด่วันดีแล้วจนเอากันเข้ามาตึงได้ความใหญ่ ได้มาเพ่งไปอู่ปี้น้องได้ผู้หมู่เทวาลา อันป้อได้มีก็เจ็ดบาจา มีหลายโตนี่แค่มามีลูกเต้า นั่งอยู่เผากันแล้วได้ตั้งยานเบามี เตอนี้ใจได้มาเจ็ดที่หานี่กับตึงสายใจน้องโหลงแสงอิน เตอนี้ได้มาขับอยู่ก่อแอบน้องได้เจ็ดมันการตั้น พุทธหนึ่งเราไว้เล่าตามกันหนังโคตันและป้อเม หนุ่มเกเฒ่ามีพร้อมอันเปิ้นไหลนั่งเผาอยู่แพ ตั้งเตเจ้า ปีผมมากำสัง บ่ใจคำก่อนปีได้สักสักแตงแตงหือโหลงยุ่งยาก หน้าบัดเลววันนี้คำก่อนปีบอกกะขับใส่โดยไปนอก บ่ใจอายไปตอกไปใน เกิดน้องไปมาเจ็บใจนี่ดังฮือบ่ซ้ำ เตอปีได้มาปบใส่หน้าเสียงน้องได้กำนี้ได้ใจอายปันกัง ปีไหลมาปบใส่ใจน้องจอมเปงห่างใหม่ ปีเบาหลาหลาอินดงน้องอย่าไปหลาผีดิบก็ดีกาวัน ปีเบายิบหลาแสงน้องอย่าไปหลาผีพาย ปีนี้ปอกะว่าลายลายเหมือนเมามีกำเต ปีที่มีเอาหลาเมห่างตายก็เบาหุ่น หน้าบัดแล้วบัดนี้เหมือนนั่งโง่ไก่เข้าจูนกันได้เข้าไป แม่นไผเสียงตึงซ้ำ สองดอเจ้าปี้น้องได้ไปฮักเป่งกันก็ดีกาวัน ปีได้มาเอาตุนโตมาจบยาได้หันหน้า ได้มาปบใส่หน้าแสงน้องได้มีห่างบันลีก็ไปอายเบาโก เสว่ายังได้บ่มีไผบอกเบาบอกปันนี้ปีบ่ทางปิ้นเมลาง เมียโตไปมือสวยงาจังได้เหมือนกุยออกบีได้ปีเอ้ยวัน เตอดีหลาปิ้นนางได้ปังดียาคี เสียงปิ้นนางได้ตีได้ใจใหญ่ กันมาหาเบาไหลเสเตก้อยเอาปีเมืองหุน หน้าบัดเดววันนี้กันมาดูโตแสงนี้มีปิ้นสองแด่สามโตยังใจก้อยเด่น กันว่าเข้าสันสิ่งในเดาก้อยพกปืนแป้งหน้า ปีได้ก้อยคัดหากาหาเงินได้มาใจ กันว่าน้องใค่เอาขาไก่อ่อนก้อนน้อยก้อยตาแตนมาหาก็ดีกาวัน ปีได้ก้อยหักตึงดุกปูตาปูตีได้อยู่หออยู่เฮือนกู้มือ กันว่าลูกน้องได้ให้กินข้าว ปีก้อยปั่นข้าวใส่มือกา กันว่าลูกโหลงเสียงได้ให้กินปลาโตลง ปีได้ก้อยขัดมงลงก้อยเอาแตนมือสอดนำ หน้าบัดเดววันนี้กันว่าลูกโตเสียงได้ให้อ่อนอายก้อนน้อยก้อยเอาฝ่ามือตีได้ปีเอ้ยวัน เตอดีได้มาเอาตุนโตมาจบยาได้หันหน้า เตอดีได้มาปบใส่หน้าเสียงน้องบ่เจ้าโหลงน้องได้ปิ้นโดยเมนาได้ไปเปิ้นไปอ่อนได้ปีเอ้ยวัน เบาหมอโจได้สอนได้คือมอนนอนผา จังกาอ่างเกจาได้มากอดซับโห จังกาหักกาโพได้เบอร์จังดูเต่า แอบปองเขาก็เอาหอยเกมใบคือเฮินที่ศพเปิ้นสามเปิ้นผียักษ์เปรต ลักเกตใบในใส่เบาอันขึ้นเบามีตีสางไห้